สำหรับเช้านี้ก็ต้องยกให้เป็นเช้าที่สดใสครับ หลังจากที่เมื่อคืนนอนกลางเต็นท์ฝนตกกันทั้งคืนเลย ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
อุ้ยมาหนาววันนี้เจอฝนจะแล้ว
เช้านี้ตื่นกันตั้งแต่ไก่โฮ ออกมานั่งชมวิวกินข้าวกันไปหน้าเต็นท์กัน กางเต็นท์กันที่หน้าพระใหญ่กันแบบนี้เลย ก็เช้านี้หลังจากที่เราเก็บเต็นท์กันเรียบร้อยเนี่ย จุดมุ่งหมายต่อไปเนี่ยจะลงไปที่สปัน ไปที่สะพานโอโซนเพื่อจะไปเก็บภาพบรรยากาศสักนิดหน่อย ก่อนจะเดินทางไปที่จุดชมวิว 1715
จุดชมวิวพอยต์1715 คาเฟ่
เพื่อไปชมวิวที่นั่นกันหน่อยเขาบอกว่า 1715 เป็นจุดที่สูงสุด ได้เวลาเดินทางออกจากวัดสปันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแวะที่หมู่บ้านสปัน ไปแวะดูจุดชมวิวที่สะพานโอโซนสปันกันก่อน
เดี๋ยวเราจะไปที่ สะพาน แหล่งโอโซน ชั้นดี ต้องที่สปันโอ้ดูน้ำใสจังเลยนี่นะจริงๆมันมีโอ้มีรีสอร์ทที่พักเยอะมากตรงนี้
สะพานโอโซนตรงเนี้ยช่วงเย็นก็มีถนนคนเดินด้วยนะ
ดูบรรยากาศชมบรรยากาศลำธารไปตอนนี้ 9:07 น.ก็ไปถ่ายรูปตรงนี้กันสัก10 นาทีเรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อครับเดี๋ยวจะไปต่อที่ภูคากันต่อนะแล้วเราจะไปออกถนนหลัก เส้น1010เข้าน่านกันต่อนะฮะวิ่งเป็นวงกลมเลยวันนี้ นี่ ทางกลับเราก็จะผ่านอุทยานขุนน่านเหมือนเดิมครับเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปเข้าแยกตรงบ่อเกลือ ครับเดี๋ยวเราจะไปภูคากันต่อแล้วก็ไป จุดชมวิว1715กันก่อน นี่ครับเราถึงสามแยกนี้แล้ว ครับ ก็บ่อเกลืออยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปทาง1715ไปทางภูคา โอ้ยังมีตลาดนัดอยู่เลยเมื่อวานมาก็มีตลาดนัด ไปแล้วเราจะขึ้นไปยาวนู่นเลยฮะ โอ้โหดูวิวระหว่างทาง โอ้ ช่วงนี้แดดกำลังออกพอดีครับหลังจากที่2 วันก่อนแดดไม่ออกเลยน่านนะ นี่วิวระหว่างทาง ตรงนี้หลังจาก ขี่ผ่านบ่อเกลือมาเนี่ยจะเป็นทางขึ้นซะส่วนใหญ่ ครับเป็นทางขึ้นซะส่วนใหญ่ก็รถเล็กก็ค่อยๆไต่กันขึ้นไป บรรทุกของด้วย อ๋อกม39โอ้ตรงนี้ดูทางนี่ครับ เลี้ยวไปเลี้ยวมามากตอนนี้ก็ขึ้นได้แค่เกียร์2แล้ววิ่งได้ประมาณ40ค่อยๆไปครับ ไม่อยากอัดมากฮะ ค่อยๆไป โอ้ทางค่อนข้าง โค้งไปโค้งมานะครับแถวนี้ นี่ดูทางนะครับโอ้โห เราต้องค่อยๆไป เดี๋ยวน่าจะต้องจอดพักรถบ้างครับเพราะว่าลากเกียร์มาเหลือเกิน ถ้ามีจุดพักรถเราก็อาจจะพักก่อนครับ แต่ว่าในแผนที่เนี่ยบอกว่า อีกประมาณ5 กิโลจะถึงจุดชมวิว1715โอ้โหดูสิเราเดินทาง ขึ้นมา ก็อีก3 กิโลเมตรจะถึงจุดชมวิว1715ฮะ โอ้โหดูหมอกสิ โอ้โหอากาศ ค่อนข้างเย็นเลยฮะ หมอกหนามาก อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกด้วย อีก 2.8 กิโลเมตร โอ้โหหมอกแทบบังถนนเลย ดูดิหมอกหนามากไม่รู้ว่ากล้องผมจะขึ้นฟ้าหรือเปล่าตอนนี้ ดินสไลด์ ค่อยๆไป โอ้โหดูดิ หมอกแทบจะไม่เห็นทางเลยตอนนี้โอ้ยแทบจะมองไม่เห็นทางเลย พระเจ้า ขี่รถทะลุหมอก ขอเปิดไฟหน่อย
ตรงจุดนี้ต้องบอกว่าหมอกหนามากเลยครับ ก็รถมีอาการเร่งไม่ขึ้นด้วยครับ ขี่ฝ่าหมอกเข้าไป
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย ระยะการมองจำกัด
ต้องบอกว่าหมอกมันหนาจริงๆเลยครับ โอ้โห แบบนี้รถก็เริ่มจะมีอาการนะฮะ เร่งไม่ค่อยไปซะแล้ว หมอกมันหนามากจริงๆครับ ระยะการมองเห็นก็จำกัดมากครับ อยู่แค่ตรงหน้านี่เอง รถสวนมานี่แทบจะมองไม่เห็นกันเลย จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ผมหวั่นที่สุดครับ เพราะว่ารถมันเร่งไม่ค่อยขึ้นนะฮะ ก็อาการมันแบบว่าตบเกียร์ลงไปก็เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ ก็เป็นจุดที่หวั่นๆอยู่เหมือนกัน ก็ตรงนี้หมอกมันหนาจริงๆครับ
โอ้โหแทบไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ
จุดที่ขี่รถขึ้นมาเนี่ยก็ผมขี่รถขึ้นมาจากทางบ่อเกลือนะ มันมีสองเส้นทางด้วยกันที่จะไปจุดชมวิว1715 คือมาจากทางปัวแล้วก็มาจากทางบ่อเกลือ
จุดชมทิวทัศน์1 กิโล นี่โค้งข้างหน้านี่แล้ว อ๋อเขตอำเภอปัว นี่ฮะจุดชมวิวโอ้โห วันนี้ฟุ้งมากหมอก ดูดิโอ้โห ถ้าหมอกมีฝั่งเดียวเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ไม่มีแต่ฝั่งนี้เต็มเลยครับดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเราลงไปดู จุดชมวิวกันหน่อย ไปพาไปเดินดูจุดชมวิว1715กันหน่อยฮะ นี่ฝั่งนี้มันไม่มีหมอกแต่ฝั่งนี้โอ้โหเลี้ยวไปดูสิ หมอกฟุ้งเลย นี่ จุดชมวิว โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย นี่ฮะดูว่าสองฝั่ง ฝั่งนู้นไม่มีหมอก ครับ ไม่เห็นวิว ดูสิมีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวดูป้ายก่อน จุดชมวิวพอยต์1715คาเฟ่ น้ำเต้า
ดูได้ค่ะ มีข้าวโพดมีมัน
ครับ
นะคะข้าวเหนียวปิ้ง ดูได้นะคะข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกก็มีนะคะ
น้ำเต้าโอ้โห ดูเอาลูกนี้300เดี๋ยวเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งสิมีอะไรบ้าง มีห้องน้ำห้องท่าหรือเปล่า ตรงนี้ห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำ ลานจอดรถก็กว้างอยู่ เป็นไงบ้างครับจุดชมวิว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ ไป 10 โมงพอดีครับ เผื่อ เมื่อกี้เดินไปก็ ตอนนี้จะกลับแล้วน่าจะเดินไปประมาณ10 นาทีสำหรับใช้เวลาอยู่ที่นี่ ก็น่าจะจาก เราใช้เวลาวิ่งมาประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงแล้วไปกันต่อ นี่อะไรสำนักตำหนักเจ้าภูคาหลวง โอ้ขอกราบพระสักหน่อย หลังจากเลยจุดชมวิว1715มาเนี่ยก็จะเป็นทางลงซะส่วนใหญ่ นะตอนนี้เริ่มเป็นทางลงแล้ว เมื่อกี้ก่อนจะถึง1715ครับ ที่หมอกเยอะๆโอ้ทางชันมาก ตรงนั้นทางชันมากเลยฮะ ตั้งแต่เลย1715มารู้สึกตอนนี้ยังเป็นทางลงอยู่นะ ตรงนี้อะไรเอ่ย ตรงนี้มีร้านอาหารด้วยเหรอ โอ้โห ยอดดอยภูคาคอฟฟี่ ทางลงยาวไป โอ้ลงยาว ลงยาวเลย โอ้โหดูหมอกสิ โอ้ช่วงนี้10 โมงเช้าฮะ ลงมาเจอหมอกอีกแล้ว เส้นนี้หมอกเยอะจริงๆฮะ โอ้โหผมว่าเส้นนี้หมอกเยอะมาก อาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบ โอ้โห หมอกอะครับ ดูดิมองไม่เห็นทางเลยโอ้ย มองไม่เห็นทางมองไม่เห็นทาง หมอกจัดมาก ค่อยๆไป โอ้โหดูข้างทาง แม่กม.เท่าไหร่กม.28ตรงนี้มีหมอกจุดชมวิวอีกแล้ว1 กิโล
เมื่อกี้อยู่จุดสูงสุด 1715 ก็ ออกมาไม่มีหมอกครับ แต่พอขี่รถลงมาระดับหนึ่งก็เจอหมอกอีกแล้ว
โอ้โหมีรถบรรทุกขึ้นมาด้วย ขึ้นได้ยังไงวะเนี่ย เริ่มเจอทางขึ้นแล้ว โอ้ เริ่มจะเจอทางขึ้นแล้ว หลักกม. 25นี่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
นี่ไงอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
นี่รถทางขวา
ก็ผมวางแผนไว้จริงๆ เมื่อวานน่าจะนอนที่นี่ครับ แต่มาไม่ถึงนะเลยไปนอนที่สปันก่อน
อ๋อนี่ ที่ผมว่าจะมานอนนี่ต้องเข้าตรงนี้นะฮะ
หลังจากเลยทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคามาเนี่ย ก็จะเจอป้ายนี้ครับ ก็ต้องจอดแวะถ่ายรูปกันสักหน่อย ก็จะได้เช็คเบรกหน้ากันไปด้วยครับ เพราะว่าเบรกหน้าผมใกล้หมดแล้วนี่ดู โอ้โห เบรกลึกจนใกล้จะหมดแล้ว ต้องเช็คเบรกกันหน่อยครับ นี่เหลือระยะนิดเดียวเองครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนออกมานะทริปนี้ กะจะเปลี่ยนทริปต่อไปนั่นแหละ
นี่ครับถึงแล้วอุทยานแห่งชาติดอยภูคาป้ายนะ จุดแวะจุดแวะ นะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ ครับ เดินทางต่อ ออกอุทยานภูคามาทางลง เจอทางลงอีกแล้ว เมฆหมอกหนาเหมือนเดิม โอ้ มองไม่เห็นทางอีกแล้ว มองไม่เห็นทางอีกแล้วโค้งตัวยู ก็ถ้าไม่เห็นทางผมก็ใช้ไอ้นี่ช่วย <laughs> เป็นตัวช่วยได้ดีเลยฮะ ใกล้จะออกจากดอยแล้วอีกนิดเดียว ว่ามีไฟฉุกเฉินนี่หว่าเปิดนี่ไฟกระพริบ เรามีไฟกระพริบ นี่เรามีไฟกระพริบ โอ้ โอ้นำทางเขาใหญ่ขึ้นมา นำทาง โอ้เป็นทางลง อ๋อมีโค้งเอสด้วย อันนี้ลงด้วยเกียร์3ค่อยๆไป โอ้โห หมอกจัดมากกม.22โอ้ยค่อยๆขอค่อยๆขอค่อยๆเบรกไม่ดีแล้ว เกียร์2เลยไหม โอ้ขอค่อยๆลง จะทะลุดอยแล้ว ค่อยๆลงครับค่อยๆลงอีกนิดเดียวเนี่ยจะทะลุดอยแล้วอีกนิดเดียว ลงเร็วไม่ได้ครับเบรกสั่นแล้วตอนนี้เพราะว่าเบรกผมหมด <laughs> ไม่เอาดอยเบรกหมดป่ะ โอ้โห จัดมาก หมอกจัดจริงๆ โอ้โหดูถนนเส้นนี้ อ้าวดันขึ้นไป ทางขึ้น ดันขึ้นไปทางขึ้นทางขึ้น เนินนี้ยาว เนินนี้ยาวหมดไหมหมดไหม หมดไหม หมดไหมโอ้เจ้าเป็ดยังหมุนอยู่ ไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไป โอ้โห ทะลุเนินจนได้ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป โอ้น้ำมันเหลือครึ่งถัง ดันขึ้นไปดันขึ้นไปแถวนี้หมอกจัดมาก โอ้ยเนินยาวจังเลย เนินยาวจังเลย ถนน1256โอ้ยทางโค้งข้างหน้าเอา ค่อยๆลงค่อยๆลง ทางลงเขา ยาวอีก3 กิโลเลย ทางลงเขา โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย แม่เจ้า โอ้ ดูดิ ค่อยๆไปค่อยๆไป ทางตรงนี้มันวิ่งสบายฮะ ไม่เหมือนในเขาในเขานี่โค้งเยอะเหลือเกิน อ้าวเมมเต็มซะแล้ว โอ้ เสียดายว่ะ ตอนนี้ขาลงอย่างเดียวแล้ว ครับ นี่ ถ้ามาจากถนน101เนี่ย มาภูคาเนี่ย ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยต้องเรียกว่าทางขึ้นครับ ขึ้นไปภูคาดีกว่าครับ ต้องเรียกว่าทางขึ้น ถ้ามาทางปัวนะครับ เรียกว่าขึ้นมาภูคาดีกว่าเพราะเป็นตอนนี้ผม วิ่งกำลังวิ่งลง นี่แล้วป้ายฝั่งนี้ก็บอกว่า ทางลงเขาคดเคี้ยวและลาดชันระยะทาง5 กิโลโอ้โหอีกตั้ง5 กิโลเลย โค้งอันตราย โค้งอันตรายค่อยๆไป โอ้โค้งอันตรายอีกแล้วโอ้โห โค้งอันตรายเยอะจัง โค้งนี่โอ้โห แม่
อ้าวออกจากดอยมาแล้ว ขอเติมน้ำมันก่อน น้ำมันใกล้จะหมดซะแล้ว
เติมน้ำมันก่อนครับ โอ้น้ำมันเหลือครึ่งค่อนถังพอดี
95 91ค่ะ
โซฮอล์95ครับ
95นะ95เป็นพีพาวเวอร์นะคะ 50 บาท 39 สตางค์นะคะ
91ก็ได้ครับ
อ้อลืมไปครับว่าปั๊มเชลเนี่ยไม่มีโซฮอล์95 นะทริปนี้เติมมา 2-3 รอบแล้วครับสำหรับปั๊มเชลไม่มีโซฮอล์95
เต็มครับ90 บาท ครับ90 บาท 2.47 ลิตรโซฮอล์91 36.49อ่ะแวะเช็คลมยางสักหน่อย ทีแรกยางหน้าผมเติมมา20เท่าไหร่วะ26 27นี่แหละครับ อ่ะลอง28ก่อนดิ อ่ะยางหลังตอนออกบ้านมาเติมมา31เอ้ย30ตอนนี้เหลือ20 20 25เองมันหายไปไหนวะ ลมยางก่อนเดินทางต่อ
ตอนนี้วิ่งตรงไปถนน 101 ถนนหลักเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวิ่งตรงเข้าสู่ตัวเมืองน่านกันเลย
สนามบินน่านสนามบินสนามบิน โอ้ถึงสนามบินน่านแล้ว ตอนนี้น่าจะเที่ยงพอดีฮะ เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน หาร้านกินข้าวก่อนซอยกินข้าวกันครับหิวข้าวแล้วไหวแล้ว โอ้ แต่ละร้าน ถ้าคนต่างถิ่นมาเนี่ยขอป้ายใหญ่ๆหน่อยนะมองไม่เห็น ผ่านตัวเมืองน่านครับก็วัดภูมินทร์ นะทางขวาก็พิพิธภัณฑ์
โอเค ถึงตัวเมืองน่านเป็นที่เรียบร้อยครับ เราวิ่งเที่ยวกันมานะฮะจากจุดชมวิว 1715 มาครับ ระหว่างถึงตัวเมืองน่านเนี่ยหิวข้าวมาครับ ขอตัวไปหาของกินกันก่อน
กินข้าวซอยนี่ข้าวซอยต้นน้ำ